สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มารีวิวกิจกรรม อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะอีเวนต์ชั่วคราวนะครับ เป็น quest ดินแดนความฝันนะ นี่ก็เป็นแนวภารกิจจิ๊กซอว์นะครับ ผมก็ได้ทำการทำจนครบแล้วนะ ส่วนซีรีส์รางวัลผมเลือกมาเป็น Star Wars <laughs> ซึ่งรางวัลใหญ่สุดนะครับ ระดับสีส้มก็จะเป็น Darth Vader นะ ภารกิจก็มี สอง สี่ สี่ สามสิบสอง นะครับ เป็นแนวตั้งแนวนอนของบิงโกนะ เราก็รับครบแล้วนะครับผม ก็จะพูดไวๆเลยนะ กิจกรรมภารกิจก็ทั่วไปนะครับ ทำประจำวันนู่นนั่นนี่นะครับ ผมก็ได้ทำการครบเป็นที่เรียบร้อยนะ สามารถกดรับรางวัลได้เนี่ยในแต่ละชิ้นเนี่ยเพื่อเปิดเป็นรูปจิ๊กซอว์นะครับผม ถ้ารับครบเป็นแนวเราก็จะเนี่ยรับเป็นหีบได้นะ หีบของตกแต่งทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็นหีบสีเงิน หีบดีขึ้นมาหน่อยครับ อืม มา อ๋อ เราต้อง เราต้องเปิดให้ครบนะ แบบไปไวๆเลยนะครับ นี่ เนี่ยมาด้านขวาเรากดรับได้แล้ว มันมีกดเปลี่ยนภารกิจได้ด้วยนะ แต่ว่าไม่เปลี่ยนอะ เราทำครบแล้วครับผม หวานๆเลย รางวัลมีสี่ชิ้นนะครับผมก็สีเหลืองกระจอกนะครับ สีม่วงก็หายาก แล้วก็สีส้มเป็นระดับหายากที่สุดนะครับผม ก็เป็นของร้านค้าทั่วไปนะ แต่ส่วนรางวัลใหญ่เป็นตัวละครดาร์คเวเดอร์นะ กดรับครับผม หีบสายรุ้ง ทำไมมันเขียนเลขสอง หมายความว่าเป็นหีบสายรุ้งซีรีส์ Star Wars สองใบเลยเหรอ ผมได้หีบสองหีบเลยเหรอ ลองดูครับ ไม่แน่ใจ อุ้ยได้สองหีบเลยครับ เพราะฉะนั้นหีบแรกเกลือแน่นอน น่า น่าจะรางวัลหนึ่งในสี่นะครับผม เรามีสอง แสดงว่าโอกาส ห้าสิบห้าสิบ ที่จะได้ดาร์คเวเดอร์ ไป หนึ่งดาว อู้แสดงว่าสี่รางวัลนั้นน่ะ เป็นรางวัลที่ดีขึ้นมาหน่อย อันนี้คือรางวัลไม่ใช่สี่ หนึ่งในสี่นะครับ อันนี้คือเกลือหนึ่งดาว ร้านขายกล่องอาหารยังชีพ โอ้ ดาร์คเวเดอร์ผมหลุดลอยไปไกลแท้ คลิปก่อนก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร ก็ ก็ไม่ได้ตัวหายากที่สุดก็เสียดายอยู่ คลิปนี้จะเกลือไหม ไป ดาร์คเวเดอร์จงมา เสียงโหดเฮ น้ำตาจะไหลฮะ ร้านลูกโป่งดาวมรณะนะครับ เป็นระดับสี่ดาวสีม่วงนะ ก็เกลือฮะ เป้าหมายไม่อยากได้ อยากได้ดาร์คเวเดอร์ คือผมมาอยากได้ดาร์คเวเดอร์เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ที่จริงว่าจะกัดฟันซื้อเลย ห้าร้อย เพชรนะครับผม แต่คลิปก่อนเราไปถลุงซะแบบหน้ามืดไง ว่าจะเปิดสักห้าสักสิบก็จะสามร้อยหกร้อยเมตรอะไรอย่างเงี้ยเหลือเป็นพันอยู่ ว่าจะแบบไปจัดดาร์คเวเดอร์เลย ห้าร้อย เพชรไปการซื้อเลยนะครับ เราไม่จะไม่สุ่มนะ ก็เกลือครับผม <laughs> เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วย วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย